สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสำหรับคลิปนี้กระผมขอนำท่านผู้ชมนะครับไป ปลูกอินทผลัมนะครับ ช่วงนี้หลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับ ต้นอินทผลัมบางต้นก็ ตายไปนะครับ ก็เลยต้องปลูก ซ่อมแซมนะครับ ตอนนี้ผมได้เตรียมอุปกรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ติดตามไปกับกระผมเลยท่านผู้ชมที่เคารพครับ เชิญครับ หลังจากที่เตรียมหลุมไว้แล้วนะครับ เตรียมปุ๋ยคอกนะครับ เศษไม้ เศษหญ้า เศษฟางนะครับ แล้วก็มีต้นพันธุ์นะครับ เตรียมพร้อมที่จะเอาลงนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมใช้ โกโลไมต์นี่เป็นสารนะครับ สารปรับนะครับ ปรับดิน นะครับ ปรับดิน ไม่ให้ดินนั้นเป็นกรดนะครับ หรือดินนั้น เป็นเบสนะครับ เปรี้ยวหรือเค็มนั่นเองนะครับ เป็นสารที่ปรับ บ้านเราเรียกว่า แคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ หรือภาษา ที่ชาวบ้านรู้จักกันโดยทั่วไปนะครับ ว่าเป็นปูนขาวนั่นเองนะครับ ใช้โรยลงก้นหลุมนะครับ ใช้โรยก้นหลุมนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีปลูกให้ดูนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนะครับ วันนี้ ผมจะมาสาธิตนะครับ การปลูกต้นอินทผลัมนะครับ ผมได้กล้านะครับ ผมได้ต้นกล้าอินทผลัมมาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หลุมผมก็เตรียมเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิต นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ เริ่มจากตอนแรกครับท่านผู้ชมครับ เราต้องเอาปูนขาวนะครับ หรือ ที่เรียกกันว่า โมโดไมต์นะครับ ลงนะครับ ลงให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ลงรองพื้นนะครับ ผมใช้ประมาณ นะครับ ประมาณครึ่งกิโลนะครับ เพื่อเป็นการปรับสภาพดินนะครับ ปรับสภาพดิน ไม่ให้ดินเปรี้ยวนะครับ หรือ ที่เรียกว่าดินเป็นกรดนะครับ หรือ ดินเค็มนั่นเองนะครับ เราใช้ตัวนี้นะครับ หรือที่เรียกว่าแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ หรือปูนขาวรองพื้นนะครับ เพื่อปรับสภาพดินนะครับ ต่อจากนั้นครับท่านผู้ชมครับ ต่อจากนั้นผมขอฟางข้าวนะครับ เศษฟางข้าวนะครับ เศษฟางข้าวเศษใบไม้นะครับ เศษฟางข้าว เศษใบไม้นะครับรองก้นหลุมนะครับ รองลงไปนะครับ รองที่ก้นหลุมนะครับ เศษฟางข้าวนะครับ เศษฟางข้าวนะครับ เศษใบไม้ ที่เป็นฟางข้าวนะครับ ฟางข้าวก็ได้หญ้าแห้งก็ได้นะครับรองที่ก้นหลุมนะครับ ลองก้นหลุมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็นปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้อยู่ที่ ประมาณ1ถุงปุ๋ยนะครับ ต่อหลุมความลึกนะครับ50 เซน นะครับ ต่อหลุมความลึกที่50 เซน นะครับความลึก50 เซน กว้าง50 เซนนะครับโดยใช้ปุ๋ยคอกนะครับอยู่ที่ประมาณ1ถุงปุ๋ยนะครับ ท่านผู้ชมครับดินนะครับดินตอนนี้ผมเตรียมเรียบร้อยนะครับ เตรียมเรียบร้อยแล้วก็เปิดนะครับเปิดหลุมเอาไว้นะครับ เปิดหลุมเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะเอาต้นกล้านะครับ ต้นกล้าอินทผลัมนะครับมาลง สำหรับต้นกล้าอินทผลัมต้นนี้นะครับต้นนี้ เป็นต้นที่ผมซื้อมานะครับ ทางออนไลน์ต้นละประมาณ280 บาทนะครับเป็นต้นกล้าของ เนื้อเยื่อนะครับเนื้อเยื่อ เป็นพันธุ์ นะครับบาฮีนะครับสีเหลืองนะครับซึ่งเป็นพันธุ์ที่นิยมนะครับในพื้นที่ประเทศไทยของเรา นะครับแล้วก็ปลูกง่ายนะครับผมซื้อต้นเล็กๆนะครับตั้งแต่มีใบ2ใบ นะครับมาชำเอาไว้ประมาณ6 เดือน ตอนนี้นะครับก็เป็นใบที่เขาเรียกว่าขนนกนะครับ ถ้าเป็นใบที่แตกเป็นใบขนนกอย่างนี้นะครับ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะเอาลงได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาลงนะครับเอาลงหลุมนะครับ การเอาลงหลุมนั้นนะครับการเอาลงหลุมนั้นท่านผู้ชมนะครับจะต้องแกะ นะครับแกะถุงดำออกก่อนนะครับจะเห็นว่ารากเดินนะครับรากเดินนะครับเดินรากเดินอย่างดีแล้วนะครับ เนี่ยประมาณ6 เดือนนะครับที่เอามาชำเอาไว้นะครับเห็นว่ามีรากนะครับ รากเดินอย่างดีนะครับ พร้อมที่จะลงหลุมแล้วนะครับ ขุดหลุมแล้วก็ลงหลุมได้เลยนะครับเอาลงหลุมได้เลย นะครับ ลงหลุมนะครับก็ เอาดินกลบนะครับเอาดินกลบ เอาดินกลบนะครับ ให้มันเหลือโคนต้นเอาไว้นะครับโคนต้นเอาไว้นะไม่ต้องกลบเยอะนะครับเพราะว่า โคนของต้นนั้นนะครับจะทำหน้าที่ในการรับแสงแดด นะครับรับแสงแดดแล้วก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับถ้าเราฝังทั้งหมดนะครับฝังทั้งหมด ฝังลึกจนเกินไปนะครับต้นก็จะโตช้านะครับเพราะฉะนั้น เอาแค่นี้นะครับแค่ นะครับแค่ที่เป็น ลำต้นขึ้นมานะครับฝังแค่นี้นะครับ เนี่ยเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว นะครับเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวเขาให้น้ำนะครับ ให้แน่นนะครับแล้วก็ให้น้ำ นะครับเอาดินลงนะครับดินลง ดินลงให้แน่นนะครับ จากนั้นนะครับก็เอาเศษฟางที่เหลือนะครับ เอาเศษฟางที่เหลือ นะครับมาลงเอาไว้นะครับ มานะครับ มาใส่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้า นะครับใส่ด้านหน้าหลุมนะครับ ใส่ปากหลุม เพราะว่ามันจะ กันการสูญเสียน้ำนะครับเพราะว่าหน้าแล้ง เราลดน้ำนะครับ ครั้งหนึ่งอาจจะได้ถึง2 วันนะครับเพราะว่ามันจะมีฟางนะครับมีฟางมีเศษใบไม้ นะครับกันไม่ให้น้ำมันระเหยไว ครับท่านผู้ชมครับจากนั้นนะครับก็ลดน้ำนะครับเอาน้ำ มาลดนะครับให้ชุ่มนะครับ หลังจากเราใช้ฟางแห้งนะครับปิดปากหลุม นะครับบริเวณใต้ต้นของอินทผลัมเรียบร้อยนะครับก็ใช้น้ำ รดเอาไว้นะครับ รด ครั้งหนึ่งนะครับก็อยู่ได้ประมาณ 2-3 วันนะครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดได้ดังที่ปรารถนาทุกประการสวัสดีครับ